แนวความคิดของทางคุณสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกลุ่มต่อต้านรัฐบาลนะครับวันนี้บนเวทีเนี่ยตามคาดหมายนะฮะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของสภาปฏิรูปประเทศไทยตามที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงข่าวเมื่อช่วงเวลาสายๆที่ผ่านมานี่เองนะครับโดยบอกนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่สู้สภาประชาชนของกปปส.ไม่ได้นะฮะ
อืม
ไม่มีบทบาทเป็นเพียงแค่คณะกรรมการเท่านั้นนะครับ
บอกเหตุผลไหมคะว่าเพราะอะไรถึงสู้ไม่ได้
ก็ คณะกรรมการหมายถึงสภาปฏิรูปประเทศที่สภาปฏิรูปประเทศที่คุณยิ่งลักษณ์พูดมาเนี่ย ไม่ไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ไม่ใช่สภานิติบัญญัติอย่างที่สภาประชาชนเป็น
และสภาประชาชนเป็นแบบไหนคะคุณดิฉันยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
หมายถึงเป็นสภานิติบัญญัติคือมีอำนาจทางกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้เลยนะครับ
อ๋อค่ะ
ลองมาฟังคำชี้แจงคุณสุเทพดูนะฮะ คืนนี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณขึ้นเวทีปราศัยนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของสภาปฏิรูปประเทศเนี่ยก็บอกด้วยว่าสาเหตุที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีต้องเดินสายไปต่างจังหวัดเพราะว่ากลัวการขับไล่ของประชาชนแม้ล่าสุดก็ไปเจอที่เขาค้อนะฮะเพชรบูรณ์เนี่ยก็เป่านกหวีดไล่กันมาแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการแถลงการเรื่องของการจัดตั้งสภาปฏิรูปประเทศไทยนั้นคุณสุเทพก็ย้ำนะครับว่าเป็นกระบวนการสรรหาบุคคลจากระบอบทักษิณเนี่ยมีการโจมตีแบบนี้นะครับซึ่งก็มีบทบาทเป็นเพียงคณะกรรมการเท่านั้นส่วนสภาประชาชนของกปปสเนี่ยเป็นสภานิติบัญญัติครับสามารถที่จะแก้ไขกฎหมายขึ้นมาใหม่ได้เพื่อที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมได้จริงที่สำคัญเนี่ยไม่มีนักการเมืองไม่มีพรรคการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องโดยรัฐบาลของประชาชนและสภาประชาชนจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณยิ่งลักษณ์นั้นลาออกจากตำแหน่งรักษาการไปแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
นั่นก็หมายถึงว่าสภาประชาชนเนี่ย เหมือนมีอำนาจมากกว่าสภาปฏิรูปประเทศเพราะสภาปฏิรูปประเทศเนี่ยทำเสร็จแล้วต้องส่งรายงานให้นายกพิจารณาอีกทีนึงอันนี้ไม่ต้องส่งรายงานนะฮะ
อืม
คิดเห็นกันอย่างไรตกลงกันอย่างไรเนี่ยก็ให้คณะรัฐมนตรีคนดีเป็นคนพิจารณาแล้วก็ดำเนินการเลย
ก็คือเป็นสภาที่ไม่ต้องมีอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการใดๆทั้งสิ้นเป็นสภาใหญ่ที่สุดในประเทศและสามารถทำอะไรทุกอย่างได้เลย
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ครับคุณสุเทพเปิดเผยเพิ่มเติมนะฮะว่าการคัดเลือกสมาชิกของสภาประชาชนเนี่ยจะใช้วิธีเดียวกับการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวครับตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม และมาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ แห่งรัฐธรรมนูญไทยโดยบุคคลที่จะมาทำหน้าที่สรรหานะครับก็มีเช่นประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานกรรมการการเลือกตั้งประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน และผู้พิพากษาในศาลฎีกานะครับจะเห็นได้ว่าตัวคณะกรรมการของสภาประชาชนกับสภาปฏิรูปประเทศที่นายกเสนอเนี่ย แตกต่างกันเลยนะฮะ
ค่ะ
คนละ ส่วนกันเลยที่มาคัดเลือกบุคคลขึ้นมา
คือเรียกว่าสภาประชาชนที่ดูจะคัดเลือกกันมาเนี่ยมาจากกลุ่มเดียวที่มาจากแนวทางตุลาการเป็นหลักแต่ว่าถ้าของนายกเนี่ยจะมาจากหลายภาคส่วนหน่อยนะคะ
ครับ อืมเพราะว่าเขาใช้แนวทางเดียวกับการคัดเลือกสวนั่นเองนะฮะคุณสุเทพปิดท้ายอย่างนี้ครับว่าการจัดตั้งสภาประชาชนคือทางออกเดียวของประเทศไทยตอนนี้พร้อมกับมีการเชิญชวนให้ประชาชนทั่วประเทศมาร่วมกันปฏิวัติประชาชนคาดว่าภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะประกาศชัยชนะได้ติดตามกันดูนะฮะ
ดิฉันติดตามมาหลายครั้งแล้วที่เขาบอกว่าจะประกาศชัยชนะได้นะคะ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ชนะสักที แต่ก็เห็นประกาศชัยชนะกันเนืองๆ แล้วก็บอกว่ายังไม่ชนะนะคะ
อืม
จริงๆ พูดถึงเวทีกปปสเนี่ย มีสิ่งที่จะฝากเตือนไปถึงบรรดาแกนนำนะคะ เพราะว่าล่าสุดทาง ดี เอส ไอ เนี่ยเขามีความเคลื่อนไหวที่น่าจะสร้างความอกสั่นขวัญแขวนหรือเปล่า หรือว่าวิตกกังวลให้กับเวทีกปปสไม่มากก็น้อย เพราะว่ามีแกนนำหลายคนที่ติดคดีตั้งแต่ตอนปิดสนามบินที่ในช่วงที่พันธมิตรตอนนั้นนะคะ แล้วก็มีการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาแต่ว่าทีนี้
ครับ
ดี เอส ไอ เขาบอกว่าจะเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วล่ะ เพราะว่าปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยมีข้อแม้ว่าคุณอย่าไปกระทำการยั่วยุปลุกปั่นทางการเมืองอีก เพราะว่าเป็นคดีซ้ำซ้อนกับคดีเดิมที่โดนอยู่ ตอนนี้ก็เลยบอกว่าจะเพิกถอนดีกว่า เพราะว่ามันรู้สึกว่าขัดกับกฎเกณฑ์ที่เงื่อนไขที่ได้ตั้งเอาไว้นะคะ แล้วคนที่เข้าข่ายว่าจะโดนเพิกถอนที่ว่านี้ เป็นคนที่เห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกปทหรือว่าในกปปสนะคะ อย่างเช่น คุณอัญชลีไพรีรักษ์ อันนี้เจ้าประจำเวทีราชดำเนิน
ครับ
ฟังกันอยู่ทุกค่ำคืนนะคะ แล้วก็มีอีกหลายคน คุณสุริยะสายกตศิลา คุณสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์อมรรัตนานนท์นะคะ ร้อยตรีแซมดินเลิศบุตร แต่ละคนก็คุ้นเคยกันดี บอกว่าไปเที่ยวปิดสถานที่ราชการ
ครับ
แล้วก็ปลุกปั่นต่างๆ ก็เตรียมตัวเอาไว้นะคะ ก็จะมีการเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว